ฮัลโหลเมย์เป็นยังไงบ้างลูก สบายดีไหม เมื่อไหร่จะกลับมาหาแม่ล่ะ แม่คิดถึงหนูนะลูก
โหแม่จะอะไรนักหนา ส่งเงินมาให้หนูหน่อยสิ
อะไรกันเมย์แม่เพิ่งส่งไปให้เมื่ออาทิตย์ก่อนเองนะ
ก็หนูใช้หมดแล้วอ่ะ แม่ก็แค่ส่งเงินมาให้หนูจะอะไรนักหนา
เมย์เมย์จ๋าประหยัดหน่อยสิลูก อย่าฟุ่มเฟือยนะ กว่าแม่จะขายขนมได้แต่ละบาทอะเลือดตาแม่แทบกระเด็นเมย์รู้ไหม
แม่จะบ่นอะไรนักหนา รีบส่งมาเหอะ แค่นี้นะ
เดี๋ยวเมย์เมย์
นี่กิฟไปเป็นเพื่อนฉันซื้อเสื้อหน่อยสิ ฉันโทรไปขอเงินแม่แล้ว
แต่เสื้อผ้าแกก็มีเยอะแล้วนะ แกจะซื้ออะไรกันนักกันหนา แกควรจะประหยัดบ้างนะ
แกจะบ่นอะไรมากมายน่ารำคาญเหมือนแม่ฉันเลย นะนะแกไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ
อืมอืมงั้นก็ได้
ขนมไทยไหมจ้าเพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยจ้า ขนมไทยไหมจ้า
ขายยังไงไหมครับ
ขนมสอดไส้สามห่อสิบบาท ขนมตาลฮิตห่อละสิบบาทจ้า
อ่าหนมนี่สองห่อครับ
ขนมนี้สองห่อนะจ๊ะ
อันนี้สองห่อ
อันนี้สามห่อสิบจ้า
อ๋อสามห่อสิ
สนใจตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ เออ ชุดนี้ไหมคะ ดูเหมาะกับคุณผู้หญิงอะค่ะ
ก็สวยดีนะคะ ชุดนี้เหมาะกับฉันมากเลยนะ เธอว่าไหม
โหฉันว่าแพงไปนะแก
แต่ฉันว่าไม่แพงนะ ฉันชอบตัวเนี้ย งั้นฉันเอาตัวนี้นะ เอาตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้นะคะ
ไม่ทราบว่ารับบัตรเครดิตไหมคะ
รับค่ะ
นี่ค่ะ
รอสักครู่นะคะ
ค่ะ
อ่า ขอโทษนะคะเงินในบัตรไม่เพียงพออะ
อ๋อ งั้นขอโทษนะคะ
ค่ะ
หาแม่ดีกว่า ฮัลโหลแม่ ทำไมยังไม่ส่งเงินมาให้หนูอีก
แม่ยังหาไม่ได้เลยลูก เดี๋ยวนี้ขนมมันขายยาก
แต่หนูไม่มีเงินแล้วนะแม่
เดี๋ยวอีกสองสามวัน แม่ขายขนมได้แล้วแม่จะส่งไปให้นะลูก
รีบๆหน่อยละกัน แค่นี้นะ
แม่คงไม่มีเงินจริงๆนะเมย์
แต่ฉันไม่มีเงินใช้แล้วนะกิฟ
ขนมไทยไหมจ๊ะ ขนมจ้า
รักแม่คือรักที่ยิ่งใหญ่ นานแค่ไหน แม่ยังห่วงใย ไม่มีโรยรา
เป็นอะไรเมย์หน้าเหมือนเครียด
ก็ดูแม่ฉันสิยังไม่ส่งเงินมาให้ฉันเลย
แกก็กลับไปหาแม่แกบ้างสิใกล้ถึงวันแม่พอดีฉันก็กลับบ้านเหมือนกัน
แต่ฉันไม่มีเงิน ฉันจะไปไหนได้ล่ะ
ยืมเงินฉันก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
อืมอืมก็ได้
เมย์โอ๊ย
เป็นไงบ้างแม่
แม่ไม่เป็นไรหรอกเมย์แม่แค่เวียนหัวนิดหน่อย เมย์กลับมาก็ดีแล้ว นี่ แม่มีเงินไว้ให้เมย์แล้วนะ เมย์จะเอาไปใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่เมย์เถอะ แม่ขายขนมได้อะแม่ให้เมย์หมดเลย
นี่แม่ต้องทำงานหนักขนาดนี้เลยเหรอ หนูเป็นลูกที่ไม่ดีเลยใช่ไหม หนูใช้เงินฟุ่มเฟือย
ไม่หรอกลูก แม่ก็แค่อยากให้หนูได้ดีเหมือนคนอื่นๆเขา ถึงตัวแม่เองจะจบแค่ป สี่ แต่แม่ก็ภูมิใจนะ ที่แม่จนๆคนนี้สามารถทำงานส่งให้ลูกเรียนได้เหมือนคนอื่นๆเขา อย่างน้อยอ่ะ ลูกก็ได้เรียนจบ ได้มีของใช้เหมือนคนอื่นๆ แค่นี้แม่ก็ดีใจแล้ว
โถแม่
เมย์